คลิปนี้นะฮะพามาชมนะครับ เงินไหลมานะฮะ Mojito นะฮะ Mojito ด่างสวยๆนะฮะ ดูนะครับ กอดเสาเรียบร้อยนะฮะรากเดินดีแข็งแรงนะครับ พร้อมตั้งแม่เลยนะฮะนี่ดูใบล่าสุดนะครับโอ้โหด่างแบบจัดๆด่างจัดๆนะฮะ2 4 1 2 3 4 5 6 ใบกับอีก1หลอด สวยๆนะครับ6ใบกับอีก1หลอด สวยมากนะครับรากแข็งแรงนะฮะต้นใหญ่ลำต้นใหญ่ เกาะเสาแบบแข็งแรงนี่ นะครับเป็น Mojito นะครับด่างแบบจัดๆนะฮะดูนะฮะโอ้โห900นะฮะ900รวมส่งนะครับสำหรับต้นนี้900รวมส่งเลยนะครับ นี่ จบแค่นี้นะครับทักมานะครับ